สวัสดีค่ะ วิธีคิดต้นทุนของนำเข้า ถ้าเกิดชิ้นเล็กๆอ่ะมันก็จะไม่มีประเด็นอะไร เพราะมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับบริษัทมาก แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆผลกระทบจะมีเยอะ ดังนั้นก่อนที่เขาจะนำเข้าหรือซื้อเข้ามา เขาก็จะมีถามต้นทุนก่อนว่าเฮ้ยต้นทุนของจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้าง แน่นอนไอ้ราคาของคุณกับซัพพลายเออร์คุยกันรู้เรื่องว่าโอ้ตอนนี้ของมันราคาเท่าไหร่แต่ของมันต้องเดินทางข้ามประเทศใช่ปะไอ้ตรงเดินทางข้ามประเทศเนี่ยมันมีหลายปาร์ตี้มาเกี่ยวข้องที่จะ take care ของตัวนั้นให้มาถึงบริษัทคุณให้มาถึงไซต์งานคุณ ดังนั้นมันจึงมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไอ้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันเป็นต้นทุนของบริษัทคุณ เจ้าของหรือผู้บริหารหัวหน้าทั้งหลายอยากรู้ต้นทุนก้อนเนี้ยคุณเป็นคนทำงานอ่ะคุณจะเจอโจทย์แน่ละว่าให้หาต้นทุนของตัวเนี้ยมาให้หน่อย อย่างตอนนั้นครูนำเข้า boiler ประมาณ100 กว่าล้าน เขาก็ถามครูนะว่าเฮ้ย จะนำเข้า boiler เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ช่วยคำนวณมาให้ผมดูหน่อย ครูก็ต้องไปหามา ตอนนั้นครูพอมีประสบการณ์อยู่ ครูก็รู้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้น แน่นอนมันมีค่า freight ถ้าซื้อขายเป็น term FOB Ex Work แต่ถ้าซื้อขายเป็น term CIF CFR DDP พวกเนี้ยมันจะไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้น Incoterm คุณก็ต้องรู้เรื่อง ไอ้ Incoterm ถ้าคุณอยากรู้ คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวครูดึงคุณเข้ากลุ่ม ครูมีสอนฟรีไว้อยู่ เพราะ Incoterm เนี้ยมันเป็นหัวใจของงานจัดซื้อต่างประเทศเลยนะ คุณต้องรู้เทอมการส่งของระหว่างประเทศ เพราะเทอมเนี้ยมันมีผลกับค่าใช้จ่าย ต้องรู้ตรงนั้นก่อนเลยอ่ะ พอให้หาต้นทุนใช่ปะครูก็ดูก่อนว่าซื้อขายกันเป็นเทอมอะไร ตอนนั้นมันซื้อขายเป็นเทอม CIF ครูไม่ต้องจ่ายค่า freight อ่ะครูรู้แล้ว พอได้ตรงนี้มาเสร็จว่าเป็นเทอม CIF ครูไม่ต้องจ่าย freight ครูก็ dash ไว้อ่ะไม่มี freight ครูก็ถามไปทางเขาว่าไอ้ boiler ตัวเนี้ยมันใช้กี่ตู้คอนเทนเนอร์ ประมาณการมาก็ได้ค่ะ กี่ตู้ เขาก็ประมาณการมาให้ครูว่า100กว่าตู้ ครูก็ใส่ไปแค่100ตู้อ่ะโจทย์คือ100ตู้คอนเทนเนอร์ เป็นตู้ 40 ตู้ 20 กับตู้ 40 มีผลนะ เพราะว่าราคาค่าขนส่งไม่เหมือนกัน พอมันหนักไงค่าขนส่งมันก็เพิ่มถ้าเป็นตู้ 40 อ่ะ ครูก็บอกว่าเป็นตู้ 40 ทั้งหมด ครูก็ตั้งโจทย์ไว้ แล้วครูก็มาดูต่อว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยมันได้สิทธิ์ลดหย่อนไหม มันซื้อจากที่ไหน อย่าง boiler ตอนนั้นครูซื้อจากอินเดียใช่ปะครูก็เอาพิกัดศุลกากร SH Code ของสินค้าตัวนั้นอะ มาเช็คกับกรมศุลว่าสินค้าตัวเนี้ย ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไหม สรุปครูมาเช็คก็ได้สิทธิ์ลดหย่อนนะเป็นศูนย์แต่ต้องใช้ฟอร์ม AI พอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ มันเป็นศูนย์ดังนั้นฉันต้องบอกอินเดียให้ขอฟอร์ม AI แต่คุณจำตรงจุดนี้ไว้นะครูจะไม่ได้เล่าในคลิปนี้เดี๋ยวครูจะเล่าอีกคลิปนึงเพราะว่ามันยาว ไอ้ฟอร์ม AI ได้แล้วใช่ปะ boiler ใช่ปะมันเข้ามา100กว่าตู้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเข้ามา100กว่าตู้เนี่ยแล้วของที่นำเข้ามา ทางกรมศุลเขาจะตีว่าเป็น boiler ทั้ง100กว่าตู้ไหม เพราะของเข้ามามันไม่ได้เข้ามาในล็อตเดียว มันทยอยเข้า ถ้ากรมศุลเขาตีว่าเป็น boiler ใช้พิกัดเดียวทั้งหมดที่เข้ามาจบไม่มีปัญหาใช้ฟอร์ม AI อินเดียออกมาได้ใช้ฟอร์ม AI แต่ถ้ากรมศุลบ้านเราบอกว่าเฮ้ยไอของเข้ามาเขาไม่ได้ตีเป็น boiler นะ ก็มันมีเหล็กมีน็อตมีสกรูมีมอเตอร์มีนู่นนี่นั่นเขาตีเป็นพิกัดมอเตอร์พิกัดเหล็ก อันเนี้ยก็ต้องคุยดีๆนะ เพราะว่าภาษีมันคนละอย่างเลย ไอ้จุดเนี้ยเดี๋ยวครูจะมาเล่าให้คุณฟังอีกทีว่ามันจะเอาเข้ามายังไง มันจะแก้ปัญหาตรงนั้นยังไง ให้มันได้ฟอร์ม AI ทั้งก้อน อ่ะ เดี๋ยวครูตะไว้ก่อนตรงนี้ เพราะเนื้อหามันเยอะ เดี๋ยวครูไปเล่าให้คุณฟังคลิปหน้า อ่ะ พอตรงนี้มาเสร็จรู้แล้วว่าขอฟอร์ม AI สิทธิ์ลดหย่อนเป็นศูนย์ คุณก็ตั้งตุ๊กตาไว้ เฮ้ย import duty เป็นศูนย์นะ แต่อย่าลืมนะ ฟอร์ม AI สิทธิ์ลดหย่อนพวกเนี้ยศูนย์ import duty ก็จริงแต่ VAT 7%ยังต้องเสียนะ คุณก็ต้องบอก VAT 7%เขาด้วยว่า VAT 7%เท่าไหร่อ่ะตั้งตุ๊กตาไว้ก่อนเป็นเท่านี้ แล้วหลังจากนั้นเสร็จก็มาดูซิค่าขนส่งจากท่าเรือไปที่ไซต์งานเท่าไหร่ ก็ต้องดูระยะทางใช่ปะไปที่จังหวัดไหน ก็ให้ทางขนส่งทำราคามาให้ หรือว่าชิปปิ้งเขามีขนส่งอยู่แล้วให้เขาทำราคามาให้ดูว่าต่อตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยราคาเท่าไหร่ คุณก็ตั้งไว้ ได้ตรงนี้มาเสร็จ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่า local charge ของสายเรือของค่า port ค่าการท่า ที่เวลาเรือมาเทียบท่าเขาจะต้องใช้เครนใช้อะไรยกแล้วไปไว้ที่ warehouse พวกนี้มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ ไม่ใช่ฟรีนะ ต่อตู้เขาจะคิดออกมาเลย สมัยก่อนครูเคยคิดนะ ตกตู้ละประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นค่า storage charge ค่าคืนของชาร์จอะไรพวกนี้มันมีปัจจัยตรงนั้นเกี่ยวข้อง แต่ว่ายังไม่พูดถึงตรงนั้น เอาแค่ว่าเคสปกติอะประมาณ 20,000 กว่าบาท คุณก็ต้องรู้ตรงนี้ ถ้าตรงนี้คุณไม่รู้ไม่ได้เก็บ record ถามชิปปิ้งค่ะ ให้ชิปปิ้งประมาณการให้ว่าเฮ้ยของเนี่ยจะเข้ามาประมาณอย่างเงี้ย มันจะมีค่า local charge เท่าไหร่วะ ให้ตีกลมๆมาให้หน่อยอะตู้ละ 20,000 30,000 ก็ให้เขาตีมา คือมันเป๊ะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะเขาตีมาตู้ละ 20,000 คุณก็มาเขียนไว้ว่ามีค่า local charge ตู้ละ 20,000 ใส่ช่องไว้ เสร็จแล้วคุณก็มาดูค่า shipping charge ค่าเคลียร์ของของชิปปิ้งที่เขาคิดค่าบริการเราไปติดต่อกรมศุลนะเขาคิดต่อตู้คอนเทนเนอร์เท่าไหร่ ก็มาหยอดไว้ ได้ตรงนี้มาเสร็จ คุณก็มาบวกกันต่อ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ สมมติ 4-5 บรรทัดที่ครูบอกมาเมื่อกี้เนี่ย มี local charge มีค่าขนส่ง มีค่า shipping charge พวกเนี้ย คุณบวกกันมาเสร็จได้ต่อตู้คอนเทนเนอร์ 40,000 บาท คุณก็เอา 40,000เนี่ยคูณ100จำนวนตู้ที่เข้าทั้งหมดเท่าไหร่ สมมติว่า100ตู้ก็คือ 4 ล้านใช่ปะนี่คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศถ้าเอาเข้ามา ตรงเนี้ยคุณต้องบอกเขา แล้วครูบอกเลยถ้าคุณซื้อต่างประเทศ คุณจะนำเข้าคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ เรื่องกรมศุลเขาคิดยังไง พิกัดเขาเรียกยังไง มันใช้ยังไง local charge มันเกิดขึ้นได้ยังไง พวกนี้โอ้โห คุณต้องลงเรียนอย่างเดียวเลย เพราะไม่งั้นคุณจะหาพวกนี้ไม่ถูก การที่คุณจะเอาประสบการณ์ตัวเองมาทำในงานเนี่ย ครูบอกเลยคุณสะบักสะบอมมาก คุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่รู้เท่าไหร่ถึงจะได้ประสบการณ์ตรงนี้มา คุณแนะนำเลยให้คุณเรียนคอร์สจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้า คุณจะโลกสว่างในเรื่องพวกนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการคิดคำนวณต้นทุนเมื่อกี้เนี่ยครูมีตัวอย่างให้คุณดู มันมาจากไหน มันไปยังไง ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ คุณจะบอกคุณเสมอ เพราะสิ่งนี้มันดีกับคุณจริงๆ มันดีกับบริษัทคุณจริงๆ แล้วก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ